สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ศูนย์เรียนรู้กลุ่มภารกิจพัฒนาคุณภาพองค์กรและความเป็นเลิศของโรงพยาบาลสวน Saranrom Learning Channel จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้ชั่วโมงเรียนรู้หรรษาของเราค่ะคุณอยู่กับเยาวลักษณ์พนิษฐ์อังกูลนะคะหัวหน้าศูนย์เรียนรู้ของโรงพยาบาลสวน Saranrom Learning Channel ค่ะหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะถือว่าเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ชื่อหัวข้อก็คือถอดรหัสลับมนุษย์วัยเก๋าค่ะถือว่าเป็นคู่มือฉบับพกพาเลยนะคะสำหรับลูกหลานหรือว่าผู้ดูแลนะคะที่ใช้ชีวิตร่วมกับ ผู้สูงอายุค่ะเพราะว่าหลายคนอาจจะเคยมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้คุณพ่อคุณแม่ที่เรารู้จักเนี่ยดูท่านเปลี่ยนไปเนาะนะคะวันนี้เราก็จะมาร่วมกันค้นหาคำตอบนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นมุมมองใหม่ที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ สุดท้ายแล้วเพื่อจะได้สร้างความเข้าใจที่มากกว่าเดิมให้กับตัวท่านเองนะคะ อ่า ทีนี้ในวันนี้ค่ะแป๋วก็อยากจะพาทุกคนนะคะมา เรียกว่าเปลี่ยนบทบาทเนาะจากคนที่เราเป็นผู้ดูแลเนี่ยเข้าสู่โหมดของการเป็นนักสืบกันนะคะ ว่าสิ่งที่เราอาจ มองเห็นเนี่ยสิ่งที่เรามองเห็นเนี่ยค่ะมันอาจจะมีอะไรที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งด่วนตัดสินนะคะว่าเมื่อคนที่เรารักคนที่เราดูแลอยู่เนี่ยมีพฤติกรรมที่แปลกไป อย่าเพิ่งตัดสินว่าท่าน เป็นนู่นนี่นั่นนะคะเรามาลองค้นหาว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นได้บ้างนะคะ หน้าที่ของภารกิจของนักสืบทุกท่านในวันนี้นะคะก็คือเราจะมาดูกันว่า เบื้องหลังไอ้การกระทำที่เราเจอเนี่ย ในร่างกายหรือว่าสมองของคนที่เรารักผู้สูงอายุที่เรารักเนี่ยท่านพยายามที่กำลังจะบอกอะไรกับเรานะคะโอเคนะคะทุกคนเรามาทำตัวกันเป็นแว่นขยายกันดังนั้นหัวข้อในวันนี้ค่ะก็เลยถือว่าเรียกว่าถอดรหัสลับมนุษย์วัยเก๋านะคะ โอเคค่ะ สิ่งแรกที่เราจะคุยกันนะคะ หลายท่านอาจจะรู้สึกว่า เราเจอกับ คำถามเดิมซ้ำๆอาจจะเป็นเวลาหลายสิบปีก็ได้ ถ้าเปรียบเทียบนะคะก็เหมือนกับเป็น เรื่องที่มันเหมือนกับเทปที่เราฟังจนยืดแล้วยืดอีกก็ได้นะคะจนเหมือนบางทีคนฟังอะเครื่องบันทึกอะก็อาจจะแบบ พังไปแล้วก็ได้อย่างเช่นคำถามว่าเออคุณย่าเราอาจจะเคยถามซ้ำๆนะว่ากินข้าวยังนะคะถามแบบเนี้ย10 รอบในเวลา5 นาทีใครเคยเจอแบบนี้บ้างไหมคะ นะคะทั้งที่เราก็ตอบไปแล้วท่านก็ยังถามคำถามเดิมอีกหรือพูดแบบเดิมอีกทีนี้เป๋าอยากจะมาเฉลยนะคะว่าในความจริงในด้านวิทยาศาสตร์เนี่ย มันสิ่งนี้อาจจะมาจากสมองส่วนฮิปโปแคมปัสของเขาอะค่ะที่เป็นสมองส่วนความจำระยะสั้นเนี่ยเป็นยังไงคะเริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะคะถ้าเป็นเครื่องวิทยุเทปของเรามันก็เหมือน ปุ่ม save อะค่ะที่เราพยายามที่จะอัดเอาไว้อะค่ะพอพังไปแล้วอะค่ะ เขาได้รับคำตอบไปแล้วเนาะว่า กินข้าวแล้วหรือยังหรือกินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคำตอบนั้นอะมันไม่ได้ถูกบันทึกไว้อะ นึกภาพออกไหมคะว่า คนเราอะค่ะเวลาที่เรายังไม่ได้คำตอบเนาะมันยังไม่แล้วใจถูกไหมคะเราก็ยังจะมีสิทธิ์ที่จะถามใหม่นะคะผู้สูงอายุท่านนั้นจะเป็นแบบนั้นค่ะก็คือเขาไม่ได้รับคำตอบเลย เสมือนว่าเขายังไม่ได้รับคำตอบเลยแต่ผู้ที่ตอบเนี่ยเป็นยังไงคะตอบไปแล้วหลายๆครั้งนะอันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนเห็นนะคะว่าการที่เขาถาม เสมือนเขาถามครั้งแรกจริงๆ เขาไม่ได้แกล้งนะคะ เขาไม่ได้กวนประสาทเรา แต่เขาไม่ได้รับข้อมูลคำตอบเก็บไปไว้ในสมองเนาะเพราะสมองส่วนฮิปโปแคมปัสนั้น ถูกเสื่อมสภาพไปแล้วทำความเข้าใจกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ เรา เจอแบบนี้ก็ให้เข้าใจตรงกันแบบนี้นะคะ จะได้ ไม่หงุดหงิดมากเป็นคดีที่สองบ้างเมื่อกี้คดีแบบเหมือนเทปมันกรอซ้ำๆนะคดีที่สองเนี่ยเรียกว่าเป็นคดีนักสะสมของเก่าเนาะ คือเป็นยังไงคะลักษณะที่เราเจอก็คือ เป็นการเก็บเนาะเก็บขวดพลาสติกถุงแกงของอะไรไม่รู้อะค่ะที่ใช้ไปแล้วบ้างก็ได้เนี่ยเก็บไว้เต็มบ้านเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะเป็นเหมือนสมบัติของเขาเลยนะเขาจะแบบโกรธมากเลยถ้าเราไปแตะต้องบ้างหรือเราเอาสิ่งเหล่านี้ไปทิ้งบ้างอันนี้คือสิ่งที่เรามองเห็นเหมือนกับ เป็นนักสะสมของเก่าจริงๆแต่เรื่องนี้ค่ะมันมีเบื้องหลังนะความจริงทางด้านวิทยาศาสตร์ที่อยากจะบอกทุกคนเลยนะคะ ก็คือว่า สมองส่วนหน้าของเขาอะค่ะเมื่อกี้นี้เป็นสมองส่วนอารมณ์ใช่ไหมคะอันนี้สมองส่วนหน้าบ้าง ที่ทำหน้าที่คอยตัดสิน ต่างๆ คิดวิเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยเขาของเขาเสียไปนะคะก็เลยทำให้เขาไม่สามารถแยกแยะอะไรออกค่ะว่าอันเนี้ยสำคัญหรือไม่สำคัญเนาะแล้วอีกส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือความรู้สึกไม่มั่นคงเนาะการรู้สึกว่ามีของเยอะๆรอบตัวเขาเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกปลอดภัยเพราะฉะนั้นนะคะการที่คุณปู่คนนึงชอบเก็บขวดพลาสติกถุงแกงเก่าๆเต็มบ้านเนี่ยพอเราไปแตะต้องก็โกรธเนี่ย ก็อยากจะบอกทุกท่านค่ะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ เขาไม่ได้ดื้อนะ เขาไม่ได้หวงอะไรมากมายเพียงแต่ ตอนนั้นน่ะเขารู้สึกว่าการมีของแบบนั้นน่ะมันเป็นเกราะนะคะเป็นการที่ทำให้เขารู้สึกปลอดภัยเป็นเกราะป้องกันทางใจของเขา เนี่ยเป็นแค่2คดีเองเราเชื่อว่านะคะเวลาเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ยมันอาจจะมีคดีอะไรมากมายที่เกิดขึ้นถูกไหมคะเพราะฉะนั้น กุญแจดอกแรกเลยที่เราจะมาไขคดีเนี้ยทุกคนต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่า พฤติกรรมที่เราเห็นเนี่ย นะคะ มันคือวิธีการสื่อสารอย่างหนึ่ง มันเป็นสิ่งที่เขากำลังบอกอะไรเราอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่ามาจากนิสัยที่ไม่ดีไม่ใช่มาจากความตั้งใจที่อยากจะกวนประสาทเราแต่มันเป็นสัญญาณหรือเป็นอาการของโรคอะไรบางอย่างเนาะอย่างอันแรกอะค่ะคดีที่ว่าเหมือนเป็นเทปที่กรอซ้ำไปซ้ำมามันเป็นอาการที่บอกของการเป็นโรคสมองเสื่อมแล้วนะคะ หรือว่าการที่เราเก็บของมาสะสมมากๆเนี่ยอาจจะบอกความรู้สึกว่า ฉันรู้สึกไม่โอเคเลยกับการอยู่ตรงนี้รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเพราะฉะนั้นการที่เรามีสิ่งของที่เขาชอบมาอยู่รายล้อมรอบตัวเนี่ย มันกำลังเป็นการสื่อสารอย่างหนึ่ง ดังนั้นค่ะถ้าเราเข้าใจความสำคัญความสัมพันธ์ตรงเนี้ยระหว่างพฤติกรรมคือการสื่อสารเนี่ย นะคะหน้าที่ของเราอะค่ะ ก็คือจะต้องรู้ว่า พอเราเจอพฤติกรรมแบบนั้นนิสัยแบบนั้นเนี่ย ให้เรา อย่าเพิ่งตอบสนองโดยการใช้อารมณ์ นะคะอย่าเพิ่งไปหงุดหงิดอย่าเพิ่งไป แสดงอะไรที่มันจะทำให้เกิดการตอกย้ำเข้าไปอีกเช่นถ้าสมมติว่าเขาถามว่ากินข้าวหรือยังแล้วเราบอกว่าก็ตอบไปแล้วเนี่ย เขาก็จะเริ่มแบบไม่มั่นใจแล้วทำไมเราไปใช้อารมณ์กับเขาอย่างนี้เขาเพิ่งถามครั้งแรกเอง หรือว่าเราไปเอาของรักของหวงเขาไปทิ้งเนี่ย เขาก็จะเริ่มรู้สึกว่ายิ่งไม่ปลอดภัยเข้าไปอีกนะคะยิ่งไปตอกย้ำ ไม่ได้แก้ปัญหาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ ลูกหลานนะคะจะทำได้ก็คือเราต้องไม่ใช้อารมณ์ก่อนแล้วเราต้องเริ่มทำตัวเป็นนักสืบแล้วนะคะเริ่มแปลรหัสสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยให้ออก ทีนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการที่เราจะรับมือกับปัญหาแบบนี้ฉบับเซียนเลยนะคะก็จะมี keyword ที่ว่าเลิกห้ามนะคะแต่มาเริ่มจัดการ ทีนี้นะคะก็จะมี3วิธีมาแนะนำในวันนี้กันค่ะวิธีแรกก็คือโลกใครโลกมันเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันคืออะไรวิธีที่2ค่ะคือการเบี่ยงเบนความสนใจ น่าสนใจใช่ไหมแล้ววิธีสุดท้ายค่ะคือการจัดสภาพแวดล้อมโอเคนะคะเราไปเริ่มเรียนรู้วิธีการรับมือฉบับเซียนกันนะคะเทคนิคที่1ค่ะบอกไปแล้วใช่ไหมคืออะไรคะโลกใครโลกมันฟังดูแล้วเอ๊ะหมายถึงอะไรนะคะโลกใครโลกมันเนี่ย ก็คือ เราต้อง มองว่า เขาก็มีโลกของเขา เขามีความคิดแบบนั้น เราก็มีโลกของเรา เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าใจ concept นี้เข้าใจหลักการนี้ เราอย่าไปเถียง อย่าไปเถียงความจริงนะคะ แต่เราจะเริ่มอะไรนะ ร่วมเดินทางไปในโลกของเขา เห็นไหมคะ มันมีสะพานนะ มีสะพานที่เชื่อมโลกของเรา โลกของเราอยู่ฝั่งขวาใช่ไหม โลกของเขาอยู่ฝั่งซ้าย เราจะพยายามเดินเข้าไปเข้าใจโลกของเขา เพราะฉะนั้นเราจะไม่เถียงนะคะ ไม่เถียงกับเขา แต่เราจะร่วมเดินทาง ฟังแล้วอาจจะงงๆ เดี๋ยวจะยกสถานการณ์ให้ฟังนะคะ คุณแม่ของเราค่ะ ร้องนะคะ จะกลับบ้านไปหาคุณยาย ซึ่งคุณยายก็คือคุณแม่ของคุณแม่เนี่ย จริงๆแล้วว่าท่านน่ะเสียชีวิตไปแล้วตั้ง 20 ปี สิ่งที่ ลูกหลานควรจะทำเลยนะคะ หรือว่าไม่ควรทำก่อน อย่าทำอันนี้ก่อนนะคะ ก็คืออย่าพูดว่ายายตายไปนานแล้วแม่ โอ้โห มันเป็นการทำลายโลกของเขาอะ อ้าวเขาไม่ได้คิดว่าแม่ตายถูกไหม ถ้าเขาคิดว่าแม่ตายเขาจะให้เราพาไปหาแม่เขาเหรอ เราต้องแบบ คิดหลายตลบนะ คนเราอะค่ะ ถ้ารู้ว่าคนคนหนึ่งตายไปแล้วอะเราจะมาเรียกร้องหรือมาชักชวนให้ใครสักคนหนึ่งพาเราไปหาเขาไหม ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นตอนนี้โลกของคุณแม่เราอะค่ะ เข้าใจว่าแม่ตัวเองเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นการที่เราไปบอกว่าเขาตายไปแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเขาได้ยินข่าวร้ายขึ้นมาทันที ถ้าตอนนั้นยิ่งไม่สบายอยู่แล้ว มันจะยิ่งแบบเกิดอาการที่แย่ลงนะ เพราะฉะนั้นห้ามนะคะ don't คืออย่าพูดความจริงนะคะ เราไม่ได้โกหก เราจะบอกว่าแบบนี้ค่ะ แม่คิดถึงยายเหรอคะ นะ ยายชอบทำขนมอะไรให้กินคะ เล่าให้ฟังหน่อยสินะคะ เป็นการอะไรคะ สะท้อนอารมณ์ การที่เราอยากไปหาใครสักคนหนึ่งเนี่ยแสดงว่าเราคิดถึงเขาถูกไหม แต่เราจะไม่บอกความจริงว่า เขาว่าตายไปแล้วนะ แต่เราจะมา เปลี่ยนตรงนั้นนะคะ ให้มาเป็นเรื่องอื่นแทน ก็คือจากเรื่องนี้เราจะเปลี่ยนความเศร้าให้เป็นความทรงจำ เนี่ยค่ะ คือเทคนิคโลกใครโลกมันนะคะ ไม่ทำลายโลกของเขา แต่เราจะเดินเข้าไปในโลกของเขา โดยที่เราไม่ได้โกหก ประโยคนี้ไม่ได้มีคำโกหกใดเลยใช่ไหมคะ เราไม่ได้บอกว่าแม่ยายตายไปแล้ว เราไม่ได้โกหก เราบอกว่า เอาแม่คิดถึงยายเหรอที่พูดถึงเนี่ย เห็นไหมคะ เราพากันไป ไม่ยากเลยนะคะ เทคนิคที่1 โลกใครโลกมัน มาดูเทคนิคที่2กันค่ะ เทคนิคที่2เรียกว่าเปลี่ยนเรื่องนะคะ หรือภาษาที่เราใช้ตอนแรกเราบอกว่าเบี่ยงเบนความสนใจนั่นแหละค่ะ ก็คือ concept หรือหลักการคือ เปลี่ยนเรื่องเนี่ยเป็นการเปลี่ยนอารมณ์เลยนะ เปลี่ยนเรื่องเป็นการเปลี่ยนอารมณ์นะคะ ก็คือว่าพอผู้สูงอายุค่ะเริ่มที่จะหงุดหงิดนะอาจจะเป็นการถามซ้ำแล้วก็ถามไม่หยุดเลยเราก็ไม่ไหวแล้วเนาะในการที่จะตอบซ้ำๆนะมา5 โมงเย็นค่ะมา5 โมงเย็นค่ะไม่ไหวอ่ะเพราะว่าเปาเชื่อว่าถ้าเราตอบคำถามเนี่ยเป็นรอบที่100อ่ะมันยากมากที่เราจะ control หรือควบคุมน้ำเสียงเราอะค่ะให้ยังแบบอ่อนหวานเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปปะทะนะคะเราอย่าไปวิ่งในเส้นทางของเขาไปตอบคำถามของเขาให้ใช้วิธีการสับรางนะแหมมองดูรูปแล้วก็ชัดเจนนะสับรางค่ะสับรางคืออะไรสับรางความสนใจ ไปอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่เขาชอบนะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะคะ พ่อ ตอนแรกพ่อก็ถามว่าที่พี่ชายมาบอกว่าจะมากี่โมงนะ เขาถามเราเป็นรอบที่100แหละ ก่อนที่แทนที่เราจะตอบพ่อว่า5 โมงใช่ไหมเราบอกพ่ออุ้ยดูนกตัวนั้นสิสีสวยจัง พาสายตาพ่อไปหานกพ่อเป็นคนชอบนกนะโอ้พ่อนกตัวนั้นสีสวยจังนะเอ๊ะมันชื่ออะไรเหรอคะไปเลยค่ะพ่อก็จะตามเราไป อาจจะลืมสิ่งที่ถามไปตอนแรกก็ได้ ถ้าเป็นแม่อีกแม่ถามว่า กินข้าวกี่โมงเย็นอะกี่โมงอะลูกเราก็ตอบไปแล้วแม่ก็ยังถามอีกทีนี้แม่เป็นแม่บ้านตัวจริงเนาะ เราก็บอกแม่ ช่วยหนูพับผ้าผืนนี้หน่อยสิคะหนูทำไม่ทันเลยอันนี้เป็นงานที่แม่ถนัดมาก เห็นไหมคะว่าเราเปลี่ยนเรื่องไปเลยค่ะแต่มีเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะเปลี่ยนอะไรก็ตามเนี่ยต้องเป็นเปลี่ยนไปในสิ่งที่เขาชอบนะไม่ใช่เปลี่ยนเรื่องไปสิ่งที่เขาแบบแม่เราไม่เคยพับผ้าเลยแล้วเราไปชวนแม่พับผ้านี่ไม่ได้เลยนะคะแม่ก็จะยิ่งแบบ ไม่อยากพับมาอะไรอย่างเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เปลี่ยนเรื่องเท่ากับเปลี่ยนอารมณ์นะเรื่องนี้ก็จะมีเคล็ดลับที่ว่าเพื่อเราจะอะไรคะเปลี่ยนจุดโฟกัสแล้วก็ไปหยุดวงจรหงุดหงิดของตัวเรานะหรือว่าตัวเขาก็ได้ที่เวลาเจอแบบคำตอบที่เขาไม่โอเคนะเขาก็จะเริ่มหงุดหงิดนะคะไม่ยากนะคะเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนอารมณ์นะ ต่อไปเทคนิคสุดท้ายค่ะสิ่งแวดล้อมดีสมองผ่อนคลายนะคะ อันนี้ก็คือว่า เวลาที่ ผู้สูงอายุอะค่ะ เกิดอารมณ์หงุดหงิดเนาะคุณเชื่อไหมคะว่าเขาบอกว่าการจัดบ้านเนี่ยมันช่วยลดอาการทางจิตเวชได้ถึง 50% นะ <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราไปดูซิสภาพแวดล้อมที่บ้านของเราเนี่ยมันมีสิ่งเร้าอะไรบ้างที่อาจจะทำให้เป็นตัวกระตุ้นให้ผู้สูงอายุเนี่ยค่ะเริ่มหงุดหงิดพอเขาหงุดหงิดแล้วเขารู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วเขาจะไม่ร่วมมือนะคะมีเสียงดังเกินไปไหมแสงแจ้เกินไปไหมนะคะร้อนเกินไปหรือเปล่านะคะเราก็ไปทำให้มันแบบ ดูแล้วมันไม่ ไม่เป็นตัวเราเขาอะนะคะ ไม่ทำให้เขาสับสน อันที่สองคือบางทีเขาอยากจะช่วยตัวเองนะในการแบบไปเข้าห้องน้ำด้วยตัวเองอะค่ะเพียงแต่ว่าเขาเริ่มแบบเนาะจำไม่ค่อยได้ค่ะว่าทางไปห้องน้ำอยู่ไหนแล้วห้องมันก็มีประตูปิดหมดเลยอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องช่วยเขานะในการติดภาพห้องน้ำเลยค่ะ ในภาพเนี้ยเขียนคำว่าห้องน้ำอย่างเดียวอะถ้าอยู่กับสมองเสื่อมนะคะอยู่กับคนสมองเสื่อมเนี่ยเขียนคำว่าห้องน้ำอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอ ต้องเป็นภาพให้เห็นโถส้วมเลย ห้องนอนก็ต้องทำให้เห็นเตียงนอนเลย ห้องครัวก็ต้องให้เห็นโต๊ะกินข้าว อันนั้นโต๊ะห้องกินข้าวนะห้องครัวก็ต้องให้เห็นเตาเห็นอุปกรณ์ครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้เขาแบบ สามารถที่จะทำอะไรด้วยตัวเองลดความสับสนได้ และสุดท้ายค่ะการจัดสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ยคือเรื่องของความปลอดภัยนะอะไรที่มันเป็นเหลี่ยมเป็นมุมอะไรที่มันเกะกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องพยายามที่เอาออกจาก วงจรที่เขาจะเดินทางไปถึง พอเมื่อไหร่ก็ตามที่สมองเขาสับสนนะคะ สมองเขาสับสนเขาก็จะหงุดหงิดใช่ไหมแล้วเมื่อสมองเขาไม่สับสนอารมณ์เขาก็จะสงบลงนะคะเราก็จะดูแลได้ง่ายขึ้นอันสุดท้ายนะคะอันนี้เป็นความลับเนาะความลับในหัวใจนะคะ สิ่งนี้ค่ะคืออยากจะบอกแบบนี้นะคะว่า บางทีเรื่องราวของผู้สูงอายุเนี่ยมันมีอะไรที่ซับซ้อนแล้วเราอาจจะไม่เข้าใจนะมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งค่ะก็คือ ใน การดูแลผู้ป่วยอะนะคะ มีพยาบาลท่านหนึ่งมาเล่าว่าโอ้มีเคสเคสหนึ่งนะคะคุณตานี่แบบหงุดหงิดเกรี้ยวกราดมากเลยใครเข้าใกล้ก็จะตีพยาบาลหมดทุกคนเลยจนพยาบาลเนี่ยกลัวกันหมดเลยนะคะแต่พอ ทีมเนี่ยสืบไปเรื่อยๆอะค่ะ ก็จะพบว่าคุณตาท่านเนี้ยแกจะกำรูปถ่ายใบเล็กๆเอาไว้แน่นเลยแล้วก็กำเอาไว้ตลอดเวลาด้วย พอไปดูจริงๆเนี่ยมันคือรูปภรรยาของเขาที่เพิ่งเสียไปอะค่ะเพราะฉะนั้นแกก็จะตีทุกคนเลยคนที่มาเข้าใกล้เพราะแกกลัวอะไรคะกลัวว่าคนอะจะมาแย่งรูปนี้ไป นะคะ แล้วพอพยาบาลทีมพยาบาลเข้าใจอะ พยาบาลทุกคนเลยจะเปลี่ยนมุมมองเลยนะคะ พยาบาลจะมองว่าไม่ได้เห็นแค่ คุณตาขี้โมโหอะแต่เป็นเห็นใครคะคุณตาที่รักภรรยาสุดหัวใจ นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรา ดูคนคนหนึ่งอะค่ะ ดูพฤติกรรมของคนคนหนึ่งเนี่ยพยายามค้นให้ลึกอะค่ะเป็นนักสืบให้ได้ว่า เอ้ยมันมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตนั้นบ้าง มันมีอะไรเหมือนคุณตาคนเนี้ยเขาเป็นคนไข้นะ แต่จริงๆแล้วคือคนผู้ชายคนหนึ่งที่น่ารักมากๆเลยอะที่รักภรรยามากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้สืบได้ค้นได้มองให้เห็นถึงรากของพฤติกรรมเนี่ยมันจะช่วยได้ พฤติกรรมบางอย่างก็มาจากโรคที่กำลังเป็นและเราไม่รู้ พฤติกรรมบางอย่างก็มาจากความรู้สึกในใจที่เขาไม่ได้พูดออกมา พฤติกรรมบางอย่างก็มาจาก ความเป็นมนุษย์บางอย่างเนาะที่มีความรักความกลัวความเกลียดอะไรอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราอยู่กับผู้สูงอายุท่านหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็อยากให้เราดูแลเขานะเราเชื่อว่าทุกคนดูแลร่างกายเขาดีอยู่แล้ว แต่บางทีเราต้องอย่าลืมดูแลใจเขาด้วยนะคะ การดูแลผู้สูงอายุก็ไม่ใช่การพาเดินนะป้อนข้าวป้อนน้ำนะคะ แต่ยังต้องเคารพในความเป็นมนุษย์นะความเป็น ผู้คนที่มีสิทธิ์เลือก มีสิทธิ์คิด มีสิทธิ์ทำอะไรได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราช่วยได้คือการดูแลเขาในวันที่ตัวเขาเองค่ะ ลืมวิธีการดูแลตัวเองอยู่แล้วนะคะ ให้เป็นความทรงจำ ให้กับเขาในวันที่เขาลืมทุกอย่าง เขายังมีใครสักคนหนึ่งที่คอยช่วยประคับประคองจิตใจของเขานะคะ วันนี้ค่ะ ก็มีการบ้านนะให้กับคุณนักสืบทุกคนนะคะ ว่าเย็นเนี้ยลองกลับไปดูผู้สูงอายุที่บ้านนะ ไปลองมองด้วยสายตาใหม่ๆ สายตาที่เรียกว่าเต็มไปด้วยความเข้าใจ สายตาที่เห็นถึงรากของปัญหา เมื่อเห็นแล้วบางทีคุณอาจจะให้อภัยเขา แล้วก็อาจจะเห็นความน่ารักบางอย่างที่ซ่อนอยู่ภายใต้อาการเหล่านั้นก็ได้นะคะ วันนี้ค่ะในเรื่องราวสั้นๆของถอดรหัส ลับมนุษย์วัยเก๋านะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้มีโอกาส ได้เรียนรู้เรื่องราวลับๆบางเรื่องนะคะ ที่ถ้าเราเข้าใจว่าพฤติกรรมเนี่ยมันเป็นการสื่อสารอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะสื่อสารว่าฉันกำลังไม่สบาย ไม่ว่าจะสื่อสารว่าฉันกำลังรู้สึกไม่ค่อยมั่นคง ฉันกำลังรู้สึกแย่นะคะ เมื่อคุณมองเห็นตรงนั้นแล้ว วันนี้เราก็ได้บอกเคล็ดลับ 3 ข้อเนาะเทคนิคนะคะ โลกใครโลกมันจำได้นะคะ เราต้องก้าวข้ามสู่โลกของเราไปหาโลกของเขานะ ในความเป็นจริงมันอาจจะโหดร้ายนะคะ แต่เราสามารถสร้างเรื่องราวโหดร้ายนี้ให้เขามีความสุขได้นะคะ อันที่2คือเบี่ยงเบนความสนใจนะคะ เมื่อเราเปลี่ยนเรื่อง ก็จะเปลี่ยนอารมณ์ได้นะคะ เลือกเปลี่ยนไปในสิ่งที่เขาชอบ แล้วสุดท้ายค่ะ คุณต้องเป็นนักจัดสภาพแวดล้อมที่ดีที่ปลอดภัย แล้วก็ที่อบอุ่นสำหรับผู้สูงอายุนะคะ หวังว่าความรู้ในวันนี้นะคะ จากชั่วโมงเรียนรู้หรรษา ของเรานะคะ ถอดรหัสลับมนุษย์วัยเก๋าจะเป็นประโยชน์กับ คนที่กำลังดูแลผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านนะคะ ที่จะสร้างความเข้าใจอันดี แล้วก็ทำอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ในชั่วโมงเรียนรู้หรรษาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงทุกวันราชการค่ะ วันนี้เยาวลักษณ์ พนิชกูลลาไปแล้วนะคะ ทุกท่านสามารถที่จะติดตามคลิปย้อนหลังได้ค่ะ ที่ YouTube ช่อง Saranrom Learning Channel บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ